ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแพ็คพัสดุนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ พัสดุแรกนะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ขออภัยค่ะส่งแบบ EMS นะคะนี่นะ เป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นแทงเกอร์หัวสิวนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น butter bread loaf นะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดกระบี่นะคะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งค่ะก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็น Apple Already นะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมาค่ะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ส่งแบบ EMS นะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นปลาเทยโกะนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็น shortcake คิบุนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นนี่นะคะเป็นแพนเค้กจัมโบ้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น shortcake ไอบลูมนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นอิตาเลียนเบรชวาสีเข้มนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดนครปฐมค่ะ ส่งแบบ EMS นะคะ อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ไอบลูมนะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นขวดนมไอบลูมนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาชวานะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นเบรดดอนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นตังแผ่นไอบลูมนะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีค่ะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นแพ็กเกจสีเหลืองนะคะ ทั้งหมด 11 ใบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น นี่นะคะ เป็นแทงเกอร์แมว1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น ซาลาเปามันจูชวาสีฟ้านะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นไก่ในไข่นะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดหนองคายนะคะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น นี่นะคะเป็น Wow Baby Pony นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพุดดิ้ง LED นะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนอันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น นี่นะคะเค้กอีริกนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น ชิบุย่าโทสนะคะ1ชิ้น เป็นพุดดิ้งนะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ยูมิโนะนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแตงโมของชวานะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่งแบบลงทะเบียนอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น Angie Love นะคะสีอ่อน รุ่นใหม่นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์โอริเกอร์นะคะ1ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะคะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นซิกแพคอีริกนะคะ1ชิ้น เป็น Angie Love สีเข้มรุ่นเก่านะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนจำนวน5บาทนะคะ แล้วก็เป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดระยองนะคะ ส่งแบบ EMS อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็น ซาลาเปาไอบลูมนะคะ1ชิ้น เป็นแพนเค้กหมี่นะคะ1ชิ้น สโนวี่1ชิ้นนะคะ เป็นแทงเกอร์เจนนะคะ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ นี่ เป็นแตกๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น มินิวานแบบนี้นะคะ 1 ชิ้น เป็นถุงซิปล็อกนะคะลายสนุปปี้1ชิ้น แล้วก็เป็นปากกาสกุชี่นะคะ 1 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพัสดุของลูกค้าจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ส่งแบบลงทะเบียน อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นสับปะรดไอบลูมนะคะ 1 ชิ้น เป็นส้มไอบลูมรุ่นใหม่นะคะ 1 ชิ้น รุ่นเก่า 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวานไอบลูมสีฟ้า 1 ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ส่งแบบ e-mail อันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นไก่ในไข่นะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นมะม่วงนะคะคิวตี้1ชิ้น เป็น English bread นะคะ อีริก1ชิ้น แทงเกอร์แบบเป็นตัวชิกุวะนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพายออริเกอร์นะคะ 1 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกพัสดุนะคะที่มาอุดหนุน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย